สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Tarot of the Prince Channel นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตามมากๆเลยนะคะ วันนี้มาใน Random ค่ะ มาส่องพลังงาน Energy ความรู้สึกให้กับทุกๆคนกันในเวลานี้นะคะ เรามาดูซิว่าความรู้สึกอะไรในใจที่เขามีให้กับคุณในตอนนี้นะคะ หลับตาลงลึกๆโฟกัสมาที่ไพ่สำรับนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่อยู่ในใจของคุณและใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ พลังงานของคุณ ความรู้สึกอะไรในใจที่เขามีให้กับคุณในเวลานี้ค่ะ ความรู้สึกอะไรในใจที่เขามีให้กับคุณ ในตอนนี้ Strength ยอมคุณแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นค่ะ ยอมหมดเลย ความรู้สึก ความหลงไหล การตกหลุมรัก รักแรกพบ ยินยอมหัวใจให้คุณเท่านั้น ไม่ว่า เจอคุณแล้วรู้สึกละลาย เจอคุณแล้วอ่อนไหว ยิ่งอยู่ไกลยิ่งโหยหา ยิ่งห่วง ยิ่งรู้สึกคิดถึง ยังไงก็รู้สึกคิดถึงรอคอย แต่ปกปิดความรู้สึกไว้ ไม่ให้ใครรู้ ไม่ให้คุณรู้ แอบเก็บคุณไว้อยู่ในใจ แอบรอคอยคุณ แอบหลงรักหลงเสน่ห์คุณทั้งตัวและหัวใจ แอบบอกคุณว่าคุณเป็นคนที่มีความเซ็กซี่แล้วก็มีเสน่ห์ อยู่ในใจของเขาอบอวลอยู่เสมอเลยนะคะ มันมีความผูกพัน มันมีความรู้สึกหลงเสน่ห์ เสน่หาอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นความรู้สึกเขามีให้กับคุณมากเลย มากๆเลยนะคะ Strength นั่นคือเป็น the best เลยทีเดียว the best ที่แบบว่าไม่เคยรู้สึกแบบนี้ หรือยินยอมความรู้สึกแบบนี้ให้ผู้หญิงคนนี้หรือชายหนุ่มคนนี้เท่านั้นค่ะ Strength นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกค่ะ ออกมาเป็นปึกเลยนะคะ <laughs> เอาใหม่นะ ความรู้สึกอะไรในใจที่เขามีให้กับคุณในตอนนี้ The Lovers ค่ะ บอกแล้วเมื่อสักครู่พูดไปหมดแล้วค่ะ รัก คิดถึง โหยหา เสน่หา อยากที่จะทำอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ อยากมองหน้า อยากสบตา อยากอยู่ใกล้ๆ อยากสัมผัส อยากใกล้ชิด อยากแสดงความรักความโรแมนติก อยากพาคุณไปทุกที่เลย อยากอยู่เคียงข้างใกล้ๆกับคุณ อยากให้คุณมาอยู่ใกล้ๆกับเขา อยากคลอเคลียร์ อยากสร้างความโรแมนติกระหว่างคุณและเขา อยากพาคุณไปดินเนอร์ อยากพาคุณไปท่องตรงนู้นตรงนี้ อยากมีคุณและเขาอยู่กัน2ต่อ2และสบสายตากันนะคะ อยากบอกว่ารัก อยากบอกว่าผูกพัน อยากบอกว่าคิดถึง อยากบอกว่าเสน่หาเหลือเกิน เสน่หาในตัวตนของคุณมากๆเหลือเกิน มันกระสับกระส่ายค่ะทุกคน มันกระสับกระส่าย มันหันไปหันมา มันรู้สึกอยากส่อง มันรู้สึกอยากมอง อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง อยากรู้ว่าคุณมีใครไหม ทำไมคุณมีเสน่ห์ เหลือ เสน่ห์เหลือเกิน เสน่ห์จนไม่รู้ว่าเขาจะต้องเก็บกดอารมณ์ความรู้สึกนี้ไว้นานแค่ไหนนะคะ พลังงานสวยงามมากๆเลยนะคะ เรามาดูอีกค่ะว่าความรู้สึกอะไรในใจ ห้าไม้เท้า มันเป็นไฟอยู่ในทรวงค่ะทุกคน มันเป็นไฟอยู่ในทรวง มันเป็นอะไรที่ ความรู้สึกมันตี ไปตีมาอยู่ใน อกของตัวเองนะคะ ในอกของเขา ความรู้สึกของเขามันวุ่นวาย ความรู้สึกของเขามันขัดแย้งเหลือเกิน มันอยากที่จะทำอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายไปหมด แต่มันก็รู้สึกว่า ฉันจะทำยังไงดีที่จะออกไปจากความขัดแย้งของตัวเองนี้ได้ เขาจะทำยังไงดีที่เขาจะทำให้คุณและเขาอะเป็นคนรัก จะทำยังไงดีให้คุณมาเป็นคู่ครองในชีวิต มาเป็นคนรักให้ได้ ตัวตนของเขา9ถ้วยค่ะตอนนี้ เป็นคนที่โสด รอคอยการคอมมิตเมนต์ รอคอยการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ รอคอยให้คุณมาอยู่เคียงข้าง เคียงคู่กับเขา ปิดกั้นความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ เพราะว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณแล้ว เขาชอบคุณมาก ชอบคุณมากๆเลยนะคะ หวงแหนคุณค่ะ หวงแหนตัวตนของคุณมากๆเลย แล้วก็ความกักความหวงแหนบางสิ่งบางอย่างที่เขายังไม่ได้พูด อาการอากัปกิริยาบางสิ่งบางอย่าง การแสดงออกบางสิ่งบางอย่าง อาจจะดูยังไม่ค่อย ขัดกับสิ่งที่เขาทำ ขัดกับสิ่งที่เขาพูดนะคะ เขายังมีความรู้สึกถึงคุณ คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากัน มีประเด็นกันออกไป ห่างๆ นิ่งๆกันไป แต่มีความคิดถึงคุณ หรือว่าคุณตัดจบจากเขามานะคะ เพราะฉะนั้นเขายังรู้สึกผูกพันแล้วก็รอคอยคุณ มีความรู้สึกคิดถึงคุณ ยังรู้สึกอยู่ที่เดิม ยังรู้สึก จะทำยังไงดีที่จะ คุยกับคุณได้ 5 ดาบ ราชินีดาบ แล้วก็ราชาเหรียญนะคะ เขายังคงเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเอง เป็นคนทำงานทำเงินมีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงิน ตัวตนของเขาเป็นคนที่เป็น ชิลๆสบายๆ นิ่งๆ มั่นคงนะคะ เรื่อยๆ ดูไม่หวือหวา ดูเฉยๆ ดูไม่ทันใจคุณ ตัวตนของคุณนั้นเป็นคนที่โฉบเฉี่ยว มีความเก่ง มีความสามารถ ตัดสินใจอะไรได้อะไรได้ดี แล้วก็เป็นคนที่เก่งฉลาด มีอิสระเป็นตัวตนของตัวเองนะคะ มีการคิดที่ตัดคือตัดจบคือจบออกมา ถ้าคุณตัดจบออกมามีประเด็นออกมาแล้วก็เขายังรอคอยที่จะได้คุยกับคุณอยู่ มันเป็นความคิดถึงที่กระวนกระวายอยู่ในใจนะคะ แล้วก็ความรู้สึกที่มันตีกับตัวเองอยู่ในใจ 1ถ้วยค่ะ เขาคิดถึงคุณ เขามีความรู้สึกดีๆกับคุณ ความรู้สึกดีๆนั้นยังคงอยู่ ยังคงไม่ไปไหน ถึงแม้เขาจะเป็นคนที่นิ่งมากๆเลยในตอนนี้นะคะ นิ่งมากๆ และคุณอาจจะไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไง แต่ เขายังรู้สึก คิดถึงคุณเหมือนเดิม รู้สึก เคยพูดยังไง เคยบอกอะไรยังไง ก็รู้สึกแบบนั้น เพราะว่าเขาเป็น King of Pentacles นิ่งๆ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุและผลไม่หวือหวา ทำงานทำเงิน มีธุรกิจหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่าง จับต้องได้เป็นเงินเป็นทอง แบบนี้ค่ะ ไลฟ์สไตล์ของเขา แล้วเป็นคนที่มั่นคงนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่า คุณกับเขาน่าจะ ไปต่อในความสัมพันธ์กันได้นะคะ อยากให้วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ด้วยสิ่งที่เขาคิด เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในตอนนี้มันยังคงมาก มากเหมือนเดิม แล้วก็มากขึ้นด้วย แต่บางอย่างมันอาจจะมีความขัดแย้งกัน ที่ทำให้คุณและเขาห่างกันไปหรือว่ามีประเด็นกันไป 1ถ้วยคือการคิดถึงการเริ่มต้นใหม่ 2เหรียญคือการ ผสมผสานระหว่างคุณและเขาให้ได้ปรับจูนกันอีกครั้งนะคะ 6ดาบ มันเหมือนเขารู้สึกถึงคุณวนเวียนไปวนเวียนมาอยู่เสมอและตลอดเวลาในบางครั้งที่เขาว่าง แต่เขาก็เป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองได้อยู่กับตัวเองได้นะคะ แต่เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่ามันว่างความรู้สึกว่างหรือว่าว่างจากงาน มีความคิดถึงคุณแน่นอน ความรู้สึกมันยังวนไปวนมาอยู่ คุณยังคงอยู่ในความรู้สึกของเขา แล้วก็หวังว่าจะได้มีโอกาส5ดาบค่ะ พูดคุยกันเคลียร์กันอะไรสิ่งที่มันเป็นประเด็นหรือว่าความห่างกันไป แบบนี้ นะคะ นี่คือความรู้สึกอะไรในใจที่เขามีให้กับคุณในตอนนี้ค่ะ ถ้ามีประเด็นกันหรือว่าความขัดแย้งกันก็ขอโทษเริ่มต้นใหม่ได้ไหมนะคะ ถ้ามีความห่างไกลอยู่ไกลกันเขายังรู้สึกคิดถึงคุณอยากที่จะได้มานัดเจอ ได้มาเจอกันอีกครั้งในอนาคตนั่นเองนะคะ คุณยังอยู่ในหัวใจที่ประทับใจ ประทับตรึงตราตรึงใจ ในใจของเขาความรู้สึกของเขาเสมอนะคะ นี่คือพลังงานในคลิปนี้ค่ะ รู้สึกว่าละมุนจังเลย มันมีความผูกพัน มันมีอะไรที่ลืมไม่ลง มันอะไรที่ยังมีคงมีอะไรก็กากหวงแหน แอบหึงหวง แอบมองคุณ แอบส่องคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะตัดจบมาแล้ว คุณจะเฉยแล้ว คุณจะเดินหน้าต่อไปสิ่งใหม่ๆแล้วก็ตาม ความรักความผูกพันที่เคยมีร่วมกันมันยังคงอยู่ค่ะ ถึงแม้มันจะไม่ได้ ส่องทุกวันมองทุกวันรู้สึกทุกวัน หรือ แต่มันก็มีที่รู้สึกว่าคุณเป็นคนดีแล้วคุณกับเขาเคยมีความผูกพันร่วมกัน มันเป็นอะไรที่ยังวนไปวนมาอยู่นั่นเองค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเราตัดสินใจนะคะ ถ้าได้พูดคุยกันอีกก็อาจจะคุณจะได้ตัดสินใจว่าคุณจะไปต่อในความสัมพันธ์กับเขาไหมหรือว่าจะเป็นยังไง จะตกลงกันได้ไหมกับประเด็นที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ